สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน พี่น้องค่ะ พบพ้อกันในวันที่ 10 เนาะพี่น้อง เป็นจังใดค่ะ ผู้ใดเดินทางมาเนาะค่ะเนาะ กลับมาเยี่ยมมายามบ้าน เดินทางด้วยความระมัดระวังเด้อพี่น้อง จ่อมื้อจ่อเว็นแล้วค่ะ จ่อสงกรานต์แล้ว มีผู้ใดฝันดีฝันเด็ดฝันดังบ่เนาะค่ะ อย่าลืมเด้อแบ่งปันในช่องเพื่อเป็นแนวทางจ้า หรือว่าผู้ใดมีสูตรหวยคำนวณ อยากแบ่งปัน สามารถแบ่งปันมาได้เลยจ้า สาวบ้านนาจะปักไอดีไลน์ไว้ให้ข้างบนนี้เด้อพี่น้อง สามารถแอดไอดีไลน์มาได้เลยจ้า กะเนาะพี่น้อง คลิปนี้มีตัวเลขมาฝากมาต้อนคือเก่าละ สำหรับชมรมคนรักตัวเลข เป็นตัวเลขจากเซียนหนองคายจ้ะ งวดวังหันเซียนหนองคายเพิ่นเข้าเลขแล่นเด้อค่ะนะพี่น้อง วิ่ง 7 เด้อ ทั้งเทิงเข้าที่ไปที่เลข 7 จ้า ออก 07 เนาะ เพิ่นจับให้ 71 เสียดาย เสียดายพี่น้อง ซุยแต้มหนึ่งจ้ะ สำหรับตัวเลขเซียนหนองคาย เลขเพิ่นแม่นเด้อพี่น้อง จับตาดูดีๆ มักอาจารย์ใดใส่อาจารย์นั้นพี่น้อง อย่าสะซื้อหลายยายไปเด้อค่ะ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใย เงินทองหายาก คันบ่ถืกงวดหนึ่งนี่ พี่น้องเอ้ย ได้กินข้าวกับปลากระป๋อง ยังไคเด้อค่ะ ได้กินข้าวกับปลากระป๋อง บ่ได้กินกะทอดไข่มื้อละหน่วย อันนั้นกะเปรียบเปรยเนาะพี่น้อง กะบ่อยากให้คาดหวังหลาย การลงทุนเป็นการเสี่ยง เป็นการเสี่ยงสูงอีหลีพี่น้อง ถ้าถืกกะดีไปเนาะพี่น้อง ถ้าบ่ถืกดีสิหาเงินไสมาให้เขา การมุดขี้ดินแก่นพี่น้อง มุดยากยากจ้ะ เอาคลิปนี้เนาะ ผู้ใดมักตัวเลขจากเซียนหนองคาย อย่าลืมเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์กริ๊งๆ เนี่ยจ้า เซียนหนองคายเพิ่นได้ส่งตัวเลขมาเว้าให้สาวบ้านนามานั่งเว้าเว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 สู่พี่น้องแฟนช่อง FC ฟังเด้อจ้ะ ให้จดเอา หรือว่าแคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ ในงวดวันที่ 16 เมษายน 2566 ทางเซียนหนองคายเพิ่นตีตารางให้ แถวด้านบนในเลขตาราง มี 8 มี 2 มี 3 จ้า แถวด้านล่างมีเลข 1 เลข 5 เลข 0 เด้อพี่น้อง วิ่ง 5 กับ 0 จ้า แต่เพิ่นขีดเส้นใต้ไปให้เน้นๆ คือเลข 5 เด้อพี่น้องจ้า จับคู่ เลขจับคู่มีหกหางจ้า มี 52 53 50 08 03 05 จ้า สำหรับเลข 3 ตัว จับมาให้มี 150 152 เด้อพี่น้อง แต่เพิ่นขีดเส้นใต้ไว้ให้คือ 52 50 แล้วก็เลข 3 ตัวเพิ่นขีดเส้นใต้ให้มี 150 เด้อค่ะ โอ้ยพี่น้อง เลขงวดนี้งามงามค่ะ 52 25 กะงามเด้อพี่น้อง สำหรับผู้ใดเนาะค่ะ อยากแบ่งปันน้ำใจก็ให้เพิ่นกะ นี่เด้อค่ะ 407 128 6099 407 128 6099 กรุงศรีเด้อพี่น้อง พ่อสำเนียงวีระบุตรจ้า อันนี้กะเนาะค่ะเนาะ เป็นแนวทางกะ ค่ากาแฟค่าน้ำชาเพิ่นพี่น้องกะตามนั้น สำหรับผู้ใดมักตัวเลขทางเซียนหนองคาย พี่น้องคะ เซียนหนองคายเดินดีเด้อค่ะ สำหรับเลขวิ่ง จอบซ้อมค่ะ เลข 3 คู่เพิ่นกะมีแตกมาแล้ว สามตัวตรงกะแตกมาแล้วเด้อพี่น้อง แต่ว่าเลขวิ่งของเพิ่นบ่มีหลุดจ้า สำหรับตัวเลขเซียนหนองคาย สาวบ้านนากะนำมาฝากมาต้อนเป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้อง สำหรับตัวเลขเซียนหนองคาย มักกะจัดจ้า ขัดกะเลื่อนผ่านเด้อ ขอบบุญขอบคุณ FC เนาะค่ะ แฟนช่องที่สนับสนุนสาวบ้านนาเรื่อยมา กะเอามาฝากมาต้อนให้เป็นแค่แนวทางสำหรับคนมักตัวเลขเท่านั้น ผู้ใดบ่มักกะสามารถเลื่อนผ่านได้เด้อค่ะ ขอบคุณขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่ให้กำลังใจ สาวบ้านนากะ ขอบคุณขอบคุณทุกอาจารย์ที่บ่ทิ้งบ่ปะจ้ะ นั่งอัดคลิปอยู่ทางนอกพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เขาเจ้าเปิดเพลงก็ได้แล่นมาทางในพี่น้อง ขอโทษได้หลายจ้ะ เพิ่นเปิดเพลงดังค่ะ ย้านติดลิขสิทธิ์เนาะจ้ะ อันของหมู่นี้มันยากค่ะ เกี่ยวกับการทำวิดีโอก็ได้ นั่นล่ะค่ะ คลิปนี้สาวบ้านนานำตัวเลขเซียนหนองคายมาฝากมาต้อนพี่น้องแฟนช่อง FC เนาะค่ะเนาะ คันมักก็ค่อยจัดเด้อค่ะ จะย้ำตัวเลขอีกครั้งหนึ่ง ในงวดวันที่ 16 เมษายน 2566 เลขในตารางเด้อพี่น้อง แถวด้านบน มีเลข 8 เลข 2 เลข 3 จ้า แถวด้านล่างมีเลข 1 เลข 5 เลข 0 เด้อ วิ่งเพิ่นให้แล่นเด้อค่ะ 5 กับ 0 จ้า แต่เพิ่นขีดเส้นใต้ไปหนักๆ คือเลข 5 เด้อค่ะ เลขจับคู่มี 52 53 50 08 03 05 เลข 3 ตัวมี 150 กับ 152 จ้า แต่ว่าเพิ่นขีดเส้นใต้ให้เน้นๆ คือเลข 52 กับ 50 เด้อค่ะ สำหรับเลข 3 ตัว เพิ่นขีดเส้นใต้ไปให้ 150 จ้า สำหรับผู้ใดเนาะค่ะ อยากให้ค่ากาแฟเพิ่นสามารถไปได้ที่บัญชี 407-128-6099 407-128-6099 กรุงไทยจ้า สาวบ้านนาขึ้นให้นี่แล้วเด้อค่ะ ก็เป็นตัวเลขทางเซียนหนองคาย เอามาฝากมาต้อน มักจัดจ้า ขัดเลื่อนผ่านเด้อ เอาค่ะ คลิปนี้สาวบ้านนาก็เอาตัวเลขมาฝากมาต้อนเหมือนเดิม ผู้ใดมีแนวทางก็อย่าลืมเด้อค่ะ แบ่งปันได้จ้า ตามไอดีไลน์สาวบ้านนาเด้อ ขอบบุญขอบคุณค่ะ FC แฟนช่อง อยู่เคียงข้างสาวบ้านนาก็ขอบบุญขอบคุณสู่ผู้สู่คนคือเก่าล่ะค่ะ พี่น้องค่ะ ขอบบุญขอบคุณทุกอาจารย์ด้วยค่ะ ที่นำตัวเลขมาฝากมาต้อนเนาะ ก็สิบ่เว้าหลายใหญ่ไปค่ะพี่น้องแฟนช่อง FC กับผู้ลางคนก็ว่า โอ้ย จะแม่นเว้าโดน ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ ทำตามกฎระเบียบของเจ้านายค่ะ หัวหน้าเพิ่นบอกว่าเฮ็ดจั่งใดก็สิได้เฮ็ดจั่งซั้นเนาะค่ะ ผู้ใดบ่มักคำเว้าคำจาก็สามารถเลื่อนดูได้แต่เฉพาะตัวเลขได้จ้า บ่เป็นหยังเนาะค่ะ แต่ว่าค่ะ คันเบิ่งให้จบก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ คลิปนี้ไปแล้วจ้า ในงวดวันที่ 16 ขอให้เฮงปังดังรวยสู่ผู้สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า สาธุ สาธุ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง พ้อกันคลิปหน้าไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ